หลายคนประสบปัญหาในเรื่องของการจุดแก๊สแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม ซื้อไปนานๆมันก็ไม่ค่อยติดนะ ไม่ค่อยติด เราจะหมดปัญหาอันนี้เลยนะฮะ อันนี้ทิ้งไปนะครับ ตัวนี้เรามีนี่ตัวใหม่มานี่ครับ ที่จุดแก๊สนะครับ มีสายชาร์จด้วยนี่เห็นไหมเสียบชาร์จไฟได้นะครับ เห็นไหมเนี่ย ชาร์จไฟได้นะ ชาร์จไฟแล้วหมดไฟก็ชาร์จแล้วก็เปิดตรงนี้จะมีไฟบอกสถานะนะครับ แล้วมีปุ่มกดตรงนี้ครับ เห็นไหม นี่เดี๋ยวผมจะเปิดแก๊สให้ดู เนี่ยเปิดแก๊สให้ดู นะครับ จุดแก๊สให้ดูเลยเนี่ยเดี๋ยวดูนะ เห็นไหมครับ โอ้โหสุดยอดนี่ นี่รุ่นนี้นะครับบิลใหม่ล่าสุดเลย ใครสนใจนะครับ กดที่ตะกร้าเลยนะครับ กดที่ตะกร้าเลย เรามีจำหน่ายนะครับ เรามีขาย กดดูนะครับ ราคาถูกๆครับ